สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งทองเพชรอินทผลัม สวนอินทผลัมที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหายโศก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เจ้าของสวนชื่อว่า คุณพ่อทองเพชร ปนาราช และภรรยาคุณแม่ชุลีพร ปนาราช ในการทำสวนครั้งนี้ ใช้เงินลงทุนไปทั้งหมดจำนวน สามจุดหก ล้านบาท มีเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ มีอินทผลัมทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ต้นค่ะ ในสวนของเรามีอินทผลัมทั้งหมด สอง สายพันธุ์ คือพันธุ์บาฮีเหลือง ที่มีผลสดสีเหลืองทอง หวาน กรอบ ทานได้ทั้งสดและแห้ง และนิยมปลูกมากในไทยค่ะ และพันธุ์โคไนซี่ ผลสีน้ำตาลแดงเข้ม เนื้อนุ่ม หวานมัน มีกลิ่นเฉพาะตัว เป็นพันธุ์โบราณที่ปลูกมากในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะโอมานและซาอุ ให้ผลผลิตปานกลางแต่คุณภาพผลเด่น รสชาติเป็นเอกลักษณ์ค่ะ และที่สวนจะเปิดให้เข้าชมสวนและเก็บผลผลิตตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อที่หน้าร้านเป็นส่วนมาก เพราะจะได้ทานผลสดๆจากสวนเลยค่ะ และในส่วนของลูกที่ไม่สวย หรือลูกร่วงที่ร่วงออกจากห่อที่ห่อไว้ จะไม่สามารถนำออกขายได้ เราก็จะนำมาแปรรูปได้หลายอย่างค่ะ เพื่อต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า พวกเราเลือกมาทั้งหมด สาม โปรเจกต์ดังนี้ค่ะ โปรเจกต์ที่ หนึ่ง บาฮีเทพสุริยัน อินทผลัม ผลไม้ที่ได้กินเพียงปีละครั้ง เนื่องจากเป็นผลไม้ที่ออกผลผลิตเพียงปีละครั้งเท่านั้น พวกเราจึงต้องการพัฒนาพันธุ์อินทผลัมที่คัดสรรและวิจัย เพื่อให้สามารถออกผลผลิตต่อเนื่องตลอดทั้งปี ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการสร้างรายได้อย่างมั่นคง และผู้บริโภคที่สามารถเข้าถึงอินทผลัมสดคุณภาพดีได้ทุกฤดูกาล จุดเด่นของโปรเจกต์นี้คือการใช้เทคโนโลยีการปลูกผสมผสาน กับการจัดการน้ำและสารอาหารที่เหมาะสม ทำให้ต้นอินทผลัมแข็งแรง ออกผลสม่ำเสมอ และมีรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์ เป้าหมายหลัก สร้างพันธุ์อินทผลัมที่ทนทานต่อสภาพอากาศ ทำให้เกษตรกรมีรายได้ต่อเนื่องไม่จำกัดฤดูกาล และลูกค้ามีอินทผลัมรับประทานตลอดทั้งปี โปรเจกต์ที่ สอง ไวน์อินทผาแดงนางไอ่ เนื่องจากทางสวนของเรามีผลที่ร่วงเยอะมาก พวกเราจึงคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา คือ โปรเจกต์ไวน์อินทผลัมจากผลที่ร่วง เป็นการต่อยอดคุณค่าและเพิ่มมูลค่าให้กับผลอินทผลัมที่ร่วงจากต้น ซึ่งโดยทั่วไปอาจถูกมองว่าเป็นของเหลือหรือไม่สมบูรณ์ เรานำมาสร้างสรรค์เป็นไวน์อินทผลัมที่มีกลิ่นหอม รสหวานนุ่ม และเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากจะช่วยลดของเสียจากอินทผลัมแล้ว ยังเป็นแนวทางในการทำเกษตรที่ยั่งยืน สร้างรายได้เสริม และเพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ โปรเจกต์ที่ สาม ทศกัณฐ์โลจิสติกส์ การต่อยอดสินค้าไปสู่ตลาดดิจิทัล โดยใช้แพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง ลาซาด้า ติ๊กต็อก และ ช้อปปี้ เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคหลากหลายกลุ่มทั่วประเทศ เน้นการสร้างตัวตนในออนไลน์กับคอนเทนต์ที่น่าสนใจ การไลฟ์สดเพิ่มยอดขาย และระบบจัดการร้านค้าที่ทันสมัย พร้อมระบบการจัดส่งที่รวดเร็ว ปลอดภัย และได้มาตรฐาน ทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าตรงเวลา เพิ่มความพึงพอใจและความน่าเชื่อถือระยะยาวให้กับร้าน โปรเจกต์นี้มุ่งหวังให้เกิดการขายอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ที่มั่นคง และขยายฐานลูกค้าได้อย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล